สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านทาง True Visions นะคะ ได้เวลาของความบันเทิงจากภาพยนตร์เรื่องดังระดับที่ติดชาร์ตกันแล้วค่ะ กับเรื่องราวเบื้องหลังการทำงานของภาพยนตร์สุดฮอต พร้อมตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ๆ จาก 2 ค่ายภาพยนตร์ดัง Paramount Pictures และ Universal Pictures ในรายการ Movie Hit ติดชาร์ต 2018 กับเนส นิศาชล สิวไทยสงฆ์ค่ะ อีกหนึ่งสัปดาห์นับจากนี้ค่ะ ภาพยนตร์แอคชั่นที่ระทึกที่สุดแห่งปี ก็จะเข้าฉายในบ้านเราและทั่วโลกแล้ว การเสี่ยงตายบนตึกระฟ้าที่สูงที่สุดในโลก เพื่อช่วยเหลือครอบครัวของเขาคนนี้ค่ะดเวย์น จอห์นสัน Skyscraper ระห่ำตึกเสียดฟ้า เป็นภาพยนตร์แอคชั่นเรื่องล่าสุดจาก Universal Pictures ที่ได้ดเวย์น จอห์นสันหรือ The Rock ที่ผู้ชมภาพยนตร์ทั่วโลกรู้จักกันดีมานำแสดง ครั้งนี้บทบาทของวิล ซอเยอร์ อดีต FBI ที่กลายมาเป็นเจ้าหน้าที่ประเมินความปลอดภัยให้กับบริษัทประกัน เพื่อมาทำหน้าที่ประเมินความปลอดภัยของ The Pearl ตึกที่สูงที่สุดในโลก แต่การทำงานครั้งนี้ไม่เป็นอย่างที่คิด เมื่อตึกระฟ้า The Pearl ถูกยึดโดยผู้ก่อการร้ายที่หวังบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในตึกนี้ นั่นเองที่ทำให้ครอบครัวของซอเยอร์ต้องติดอยู่บนตึกระฟ้าแห่งนี้ และมีเพียงเขาคนเดียวที่จะช่วยครอบครัวของเขาให้รอดออกมาได้ เพื่อเป็นการต้อนรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ วันนี้เนสก็เลยมีเสื้อของภาพยนตร์เรื่องนี้มาแจกให้กับผู้โชคดีที่ตอบคำถามเนสถูกค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่เขาตอบว่าดาราชายคนโปรดของเขาคือดเวย์น จอห์นสันหรือ The Rock ก็รับไปเลยค่ะ เสื้อสวยๆตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าจะมีผู้โชคดีหรือเปล่า ตามเนสมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ จากรายการ Movie Hit ติดชาร์ต2018 นะคะ
อ๋อครับ
วันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษจากเรื่อง Skyscraper คำถามง่ายๆนะคะ ถามว่าดาราชายคนโปรดของคุณคือใครคะ
The Rock ครับ
The Rock หรือว่าดเวย์น จอห์นสันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใครถึงชอบเขาคะ
เขาเล่นหนังสนุกดีแล้วก็ติดตามของเขาหลายๆเรื่องอยู่
เล่นหนังสนุกใช่ไหม อ๋อแสดงว่าเรื่องนี้ที่จะฉายสัปดาห์หน้าก็จะไปดู
ใช่
อ๋อ ถ้าคำตอบคือ The Rock นะคะ งั้นก็รับไปเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เสื้อจาก Skyscraper นะคะ ดีใจด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ใส่ไปชมภาพยนตร์สัปดาห์หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ เรามีของรางวัลจากภาพยนตร์เรื่อง Skyscraper มาแจกนะคะ เรามีคำถาม ถามว่า ดาราชายคนโปรดของคุณคือใคร เรามีมาแจกจากภาพยนตร์เรื่อง Skyscraper นะคะ
ต้องตอบ The Rock ไว้เชียว
ต้องตอบ The Rock The Rock
ชอบดเวนจอห์นสัน
ดเวย์น จอห์นสันนะคะ เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเขาดูเป็นคนที่แอคชั่นสนุกดีครับ
อ๋อ แสดงว่าติดตามภาพยนตร์ของเขาก็เกือบทุกเรื่องเลยใช่ไหมคะ
เยอะอยู่
ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายสัปดาห์หน้าก็จะไปดูใช่ไหม
ได้ครับถ้าว่างก็จะไปดูครับ
ถ้าตอบว่าดเวย์นจอห์นสันนะคะ
ยอดครับ
รับไปเลยค่ะ เส สื้อจาก Skyscraper นะคะ ขอบคุณนะคะ สัปดาห์หน้าเข้าฉายแล้วนะคะ อย่าลืมไปดูแล้วก็ใส่เสื้อตัวนี้ไปด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สัปดาห์หน้าเรามีบทสัมภาษณ์พิเศษของดเวนจอห์นสันและเนิร์ฟแคมเบลสองดารานำจากภาพยนตร์เรื่อง Skyscraper ระห่ำตึกเสียดฟ้ามาฝากกันค่ะ เราได้ส่งคุณลูกแก้วศรีการนาคาวิสุทธ์ไปสัมภาษณ์พวกเขาถึงเกาะฮ่องกงเลย ห้ามพลาดนะคะ เป็นภาพยนตร์แอคชั่นในตำนานอีกเรื่องเลยนะคะสำหรับ Mission Impossible แฟรนไชส์ภาพยนตร์แอคชั่นที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงของ Paramount Pictures ค่ะ 22 ปีเต็มสำหรับ Mission Impossible ภาพยนตร์แอคชั่นเรื่องดังของดาราหนุ่มทอมครูซที่ถูกสร้างต่อเนื่องออกมา และปลายเดือนกรกฎาคมนี้ ภาพยนตร์ภาคที่ 6 กับ Mission Impossible Fallout ก็จะเข้าฉายในบ้านเราและทั่วโลก กับปฏิบัติการสถานโลกครั้งใหม่ที่มีชีวิตของเขาและคนที่เขารักเป็นเดิมพัน ภารกิจสุดโหดหินที่ทุกวินาทีคือความตาย อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ทอมครูซได้ทุ่มเทอย่างมากกับการแสดงฉากเสี่ยงตายด้วยตัวเองค่ะ วันนี้ค่ะเราก็เลยมีเรื่องราวการทำงานของฉากเสี่ยงตายของเขาในภาพยนตร์เรื่องนี้มาฝากกันค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาของตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ๆจาก Paramount Pictures และ Universal Pictures กันแล้วค่ะ กับตัวอย่างตัวที่ 2 ของภาพยนตร์แอคชั่นผจญภัยสุดยิ่งใหญ่ Mortal Engines สมรภูมิล่าเมืองจากกลมรณะ ภาพยนตร์ที่สร้างจากนวนิยายขายดี เรื่องราวในโลกแห่งจินตนาการ เมื่อโลกไม่เป็นอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน มันกลายเป็นเมืองเถื่อน และเมืองกลายเป็นพาหนะขนาดยักษ์ที่เคลื่อนที่ได้ และไล่ล่าเมืองเล็กเพื่อยึดเป็นเมืองขึ้น ภาพยนตร์ภายใต้การอำนวยการสร้างของปีเตอร์แจ็กสันผู้กำกับ Lord of the Rings พร้อมกับตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องอื่นๆ ไปติดตามกันได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการของเราในสัปดาห์นี้ค่ะ ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการของเรา โรงภาพยนตร์พารากอนซีนีเพล็กซ์ชั้น 5 สยามพารากอน และฝากไว้นิดนึงนะคะกับ Movie on Demand บริการโรงหนังตามใจคุณ เปิดให้บริการแล้วเพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ www.majorcineplex.com/movieondemand เลือกหนัง เลือกสาขา เลือกวันที่และรอบฉายที่ต้องการให้นำกลับมาฉายอีกครั้ง กดยืนยันแล้วแชร์ไปหาเพื่อนเลย เมื่อถึงเกณฑ์ที่กำหนดเราเปิดรอบฉายทันที ยังมีหนังมากมายรอให้คุณกลับมาชมอีกเพียบ ยิ่งโหวตเยอะยิ่งมีสิทธิ์เปิดฉายมาก เฉพาะที่โรงภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex เท่านั้นนะคะ หมดเวลาของรายการของเราในสัปดาห์นี้แล้วนะคะ พบกับรายการ Movie Hit Chart 2018 ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้เนสนิศาชลสุไทยสงฆ์ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ